สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเกษตรหนองแคพาทัวร์นะคะ ท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนตำบลหนองโรงนะคะ แห่งไร่อัศราพันธ์วันนี้นะคะ ไร่อัศราพันธ์มีอะไรดีๆข้างในตามท่านเกษตรอำเภอหนองแคของเรา และท่านเกษตรตำบลของเราเข้าไปกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ นอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของอำเภอหนองแคนะครับวันนี้นะครับพี่เรนูจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ เตรียมไว้ให้นะครับพวกเราทำนะครับ วันนี้นะครับครับ พี่เรนูมีกิจกรรมพิเศษอะไรนะฮะ
วันนี้พาล่องเรือเก็บมะม่วงมันขุนศรีกับมะม่วงตกตึกจ้ะ
ตกตึกนะครับ
อ๋อถ้าจะมาเนี่ยเข้าชมสวนเนี่ย ถ้ามาได้ทุกวันนะคะ แต่จะเข้าชมสวนแบบล่องเรือยังไงเนี่ยต้องโทรนัดล่วงหน้า
หนึ่งลำนี่นั่งได้กี่คน
10 คนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้มันมะม่วงที่ในห่อนะคะ เนี่ยลูกแก่แล้ว ตึงหมดแล้ว
อันนี้นอกฤดูใช่ไหม
นอกฤดูค่ะ
รู้ได้ยังไงคะพี่ว่าแก่
เราจากเนื้อสัมผัสที่เราสัมผัสที่มือหัวหน้าถ้าเราอยู่กับมันจนชินนะคะ เนี่ยอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้หัวหน้า เล็กเล็กไม่อ้วนไม่กลมไม่ใหญ่พอ เดี๋ยวคุณอาทรจับข้างหน้าใหม่พี่จุนชิดริมชิดริม ถ้าเราอยู่กับมันทุกวันเราจะชิน
พี่นกชอบมากเลย
เนี่ยค่ะหัวหน้าเนี่ยนี่จะใหญ่เลยเห็นไหมคะใหญ่กว่าเดิมนะเนี่ย
ถ้าลูกค้ามาเนี่ยมาเด็ด
นี่ใหญ่กว่าเดิมนี่ใช้ได้แล้วค่ะ
ที่ได้เลยใช่ไหมฮะ โอ้โหขาดเลยฮะ
อันนี้ใช้ได้แล้ว อันนี้ใช้ได้แล้วนี่ค่ะเนี่ย
ครับโอ้โห
สวยอยู่
ค่ะ
เหลืองอร่ามเลยนะคะ
จ้ะ
จากกิโล50 บาท ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาเด็ดเองนี่กิโลละ55 บาท
<laughs> คิดเท่าเดิมค่ะ
อ๋อเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะ
กินให้อิ่มไหมคะกินให้อิ่มไหม
ก่อนนี่หัวหน้าคำลูกนี้นะคะมันเดี๋ยวหัวหน้าจะจับก่อนว่ามันจะไม่เหมือนกันเห็นป่ะมันอ้วนมันใหญ่
อ๋อเมื่อกี้เราจับมัน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวหัวหน้าเด็ดเลยนะเด็ดที่ขั้วค่ะกันยาง
เด็ดขั้ว
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะหัวหน้าตรงนี้ค่ะ มันจะเปาะค่ะหัวหน้า
ขั้วบนตรงข้อต่อ
อันนี้แหละค่ะอ๋อง่ายนิดเดียวค่ะ หัวหน้าถอดเลยค่ะ
หัวหน้าถอดถุงได้เลยครับ
ถอดถุงได้เลยค่ะ
สวยงาม
นี่ค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรหรอ
อันนี้มันขุนสีค่ะ
มันสี
นี่ค่ะ มันขุนสีค่ะ
เด็ดเองจากต้นค่ะ
ถ้ามีคนสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่ไร่อัศราพันธ์นะคะ วิสาหกิจเราสะดวกติดต่อพี่เรนูได้ทางไหนคะ
ต้องโทรมานัดล่วงหน้าค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817722946 ค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ